กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองซะไม่มีนะครับ วันนี้ผมจะมาค้นหาเสียงอะไรนะครับ ที่มันทำให้เราขนลุกมากที่สุดทำให้พวกเราเนี่ยนึกถึงผีได้นะครับอืมหากท่านผู้ชมกำลังดูคลิปนี้ตอนกลางคืนเนี่ยก็ขอให้โชคดีนะครับ ซึ่งผมก็ได้โพสต์ถามลงไปใน Facebook นะครับ ก็ได้คำตอบมาเยอะพอสมควรเลย เอาละถ้างั้นเดี๋ยวผมจะสรุปออกมาคร่าวๆนะครับ ว่าเสียงอะไรเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงผีทำให้เรารู้สึกกลัวได้นะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนเข้ารายการนะครับ ทางสยองซะไม่มีขอสัญญาว่า ผมจะใช้เทคนิคจัมป์สแกร์นะครับ <laughs> ในการแกล้งท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จับมือถือไว้ให้มั่น และก็ระวังมันบินออกจากมือของท่านไป โอเค go อืม เสียงนาฬิกาเก่าๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะ ผมลองฟังดูนะครับแหม่หนึ่งชั่วโมงกว่าเลยทีเดียว เสียงประตูอีทอาร์ตนะครับ เสียงหมาหอน เสียงคนสวดมนต์ เสียง อ่า คนหัวเราะแบบน่ากลัว เสียงหมาหอนเหรอ อ่า ลองเอามันเสียงหมาหอนไปเลยทั้งนั้น เสียงหมาหอน ทำไมต้องมีแดนด้วยวะ เดี๋ยวหมาหอนต่อเนื่องห้านาที เสียงหมาหอนโหยหวนนี่เลย เฮ้ย คลาสสิกดีนะครับ แบบนี้คลาสสิกดี เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ ต่อต่อเสียงพระสวด เสียงพระสวด อืม เสียงพระสวด หลอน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 อืม ไม่มีอ่ะ ไม่มีหลอนหลอนนะครับ มีแต่ เฮ้ย นี่ไงหมอร้องไห้ โห อันนี้ใช้ได้เลย อือหือ ใครอยากลองฟังเต็มๆนะครับ ก็ไปหาฟังเอาเองนะครับ ผมไม่กล้าฟังตอนกลางคืน กลัว เสียงเหมือนมีคนเดินข้างๆ แล้วก็มี อ่า แล้วก็เสียงอะไรหล่นใส่หลังคาบ้าน โอ้ ประมาณว่าตึ้มอย่างนี้เลยใช่ไหม เสียงคนเดินข้างๆนี่ก็ไม่แน่นะครับ ตอนกลางคืนเราเดินอยู่คนเดียวเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกน่ากลัวอยู่เหมือนกัน อืม เสียงควาย เสียงควายเหรอ เฮ้ย เสียงเหมือนเด็กเลยอ่ะ เฮ้ย เสียงเหมือนเด็กน้อยร้องเลยนะครับ โอ้จินตนาการนะครับสักตีสอง บ้านเราที่มืดๆเงียบๆแล้วก็มีเสียงไอ้นี่ร้องขึ้นมา อืม ผมว่ามันไม่น่ากลัวแล้วมันตลกมากกว่านะครับแบบนี้เนี่ย เสียงมือถือครับพี่เป็นเสียงเด็กหัวเราะ แฟนชอบชอบโทรมาแกล้งเดี๋ยวเดี๋ยวลิงโทนเหรอไหนไหนมีไหมวะ อ่าริงโทน น่ากลัว อืม นี่ลิงโทนหลอน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ๆเฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้ว
โอ้โหมันทวีความรุนแรงขึ้นอีกนะครับ
ช่วยรับโทรศัพท์
นานไง สุดท้ายก็ช่วยรับโทรศัพท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมานี่ นี่อันนี้ล่ะ โอ้นี่ซาวหลอนเฉยๆเฮ้ยนี่น่ากลัวว่ะ ไม่ใช่ซาวนะรูป โอ้กลืนน้ำลายแล้ว โอ้ยใช้ได้ใช้ได้อันนี้ไม่ใช่ซาวนะครับอันนี้ผมกลัวกลัวรูปภาพมันเสียงชักโครกตอนกลางคืนทางทั้งที่ผมอยู่คนเดียว เฮ้ย อ๋อ บ้านผมไม่มีชักโครกนี่หว่าเสียงแบบมีอะไรเดินอยู่บนพื้นที่เป็นไม้ อ๋อเอสอาร์เอสอาร์น่ะเหรอ เสียงคองครับโอ้อันนี้ก็ใช้ได้จินตนาการนะครับอยู่คนเดียว แล้วจู่ๆมีเสียงคองดังขึ้นมาเนี่ย เสียงกุกกักกุกกักบนเพดานบ้านครับหนูนะครับบ้านผมเนี่ยเพียบเลยแหละหนูเนี่ยกุกกักกุกกักตลอด เสียงพระสวดกุศลธรรมมา เสียง สวดอภิธรรมศพเหรอ สวด อภิธรรม ไหนเป็นยังไง
นะโมตัสสะ โทสัญญากันโทสังขารังกันโทวิญญาณกันโทตั
จินตนาการดูนะครับว่า เรากำลังนอนหลับอยู่ดีๆบนเตียงนะครับ
จิโร
จู่ๆเสียงแบบนี้ก็ลอยมาตามลม
ปัง ติตานาคตปะ
โอ้โห เป็นผมนี่ตื่นอะ ตื่นขึ้นมาทันทีทันใด <laughs> เสียงกรงเล็บขูดกับกำแพงแล้วตรงมาหาเรากำแพงบ้านผมเป็นไม้แฮะ คงจะไม่มีเสียงอะนะ เสียงคนเดินเสียงเด็กหัวเราะเสียงเคาะประตู ที่จู่ๆก็ดังขึ้นอืม ถ้าอยู่ๆมันดังขึ้นมันก็น่ากลัวนะครับ เฮ้ย ประมาณนี้นะครับ <laughs> เสียงดูดน้ำที่มันใกล้หมดอ่ะ เอาเดี๋ยว ไม่มีหลอดอีก เออ เอาพับหลอดเหลือเกิน มันน่ากลัวตรงไหนเนี่ย <laughs> เสียงดูดน้ำ เสียงหนูใต้หลังคาบ้าน เอายังมีคอมเมนต์มาต่ออีกนะครับ เสียงผู้หญิงค้าง อะไรค้าง ผู้หญิงร้องมีหลายแบบนะพี่ เสียงกระซิบ เออ ไอ้นี่ อันนี้ อันนี้น่ากลัวอยู่ เสียงกระซิบเนี่ย เค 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 อ่า อันนี้ผมลองหาแมวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวกระซิบภาษาอังกฤษว่าไงวะ W ใช้ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอัน ลองฟังดูอีกเอาอันเดียวกันเลยนี่หว่า อืม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ เสียงขวดน้ำขยับเองทั้งทั้งที่ไม่มีใครขยับมันเดี๋ยว ขยับเนี่ยมันมีเสียงด้วยเหรอ เฮ้ยเสียงดนตรีไทย เฮ้ย ตะกี้อ่าหมอร้องไห้ไปแล้วเสียงดนตรีไทยอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวอีกว่า อ่าผมก็มีนะครับ รู้สึกว่าจะมาจากหนังเรื่อง อ่าอะไรวะ ผีคนเป็นเหรอใช่หรือเปล่าจำไม่ได้แฮะ ผมเรียกว่าซาวกิ้งแก็บนะครับ นี่กิ้งแก็บ เพิ่มเสียงก่อน นี่แบบนี้แหละที่ผมกลัว เหมือนกับว่ามันมีอะไรเข้าใกล้เรามาเรื่อยๆนะครับ อืม กิ้งแก็บ กิ้งแก็บ <laughs> ผมขอโทษแหม โอเค ซาวต่อมานะครับ น่าจะเป็นซาวนี้แหละ อ่า ไหนวะ นี่ไง เป็นไงล่ะ โธ่ เจอซาวนี้เข้าไป เสียงถ้วยตก ถ้วยตกเหรอ ถ้วยตก เป็นไง อืม อืม น่ากลัวอยู่นะครับ ถ้าตอนกลางคืนแล้วจู่ๆมันดังเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้น่ากลัวมากกว่านี้อีก นี่ เสียงลม ลมพัดตึ้ง
ลมพัดตึง
เค ต่อต่อต่อ แหม่ ลมพัดตึ้งกันเลยทีเดียว นี่ เสียงนี้แหละ น่ากลัวใช้ได้ ส่งคลิปนี้ไปแกล้งเพื่อนได้นะครับผมไม่ว่าอะไร <laughs> เสียงพี่ Zhevass เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงพี่มันน่ากลัวตรงไหน ท่านผู้ชมว่าเสียงผมน่ากลัวหรือเปล่านะครับผมว่าไม่น่ากลัวนะ อืมผมแค่ทำเสียงให้มันน่ากลัวเฉยๆนี่แหละ เสียงซาวรายการชมรมขนหัวลุกเปิดไปแล้วนะครับ เสียงร้องไห้เสียงหัวเราะตอนกลางคืนตอนดึกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงร้องไห้เหรอ อืมนี่เลยทั้งนั้น ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ลากโซ่ใช่ไหม C H A I Chain Dragging ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่กับสยองซะไม่มี part หน้านะครับอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ลงไว้ข้างล่างได้เลยอยากให้ทำแบบนี้อีกนะครับก็เดี๋ยวผมจะคิดหัวข้อมาแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาช่วยกันคอมเมนต์นะครับผมขอเรียกคนที่มาคอมเมนต์ว่าหน่วยวิจัย Zhevass ละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับบายเย้วู้